ฟุตบอลมหาวิทยาลัยช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงนัดที่ สาม ของการแข่งขัน หลายคู่ที่น่าสนใจวันนี้ คิดไซด์โค้งหยิบยกมาคุยกันเหมือนเช่นเคยครับ ฟุตบอลช้างยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สาม ขอเริ่มต้นที่คู่แรกครับ เกมในกลุ่ม บี ที่สนามมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ที่ชนะมา สอง เกมติดพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีที่เกมล่าสุดพลิกล็อกเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีม เริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์มีทางปวีกรบวงสวง และกวีวัฒน์คำหงสายืนเป็นคู่เซนเตอร์ โดยมีชยพัฒน์ศรีรัตน์กองกลางตัวเก่งจากสมุทรสาครซิตี้ทำเกมแดนกลาง และฝากความหวังแนวรุกที่ภูริณัฐคุยบุตรกองหน้าอดีตเด็กปั้นของราชบุรี เอฟ ซี ขณะที่ฝั่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรกับโบลาเว่นสมุทรปราการ เกมนี้พงศิริยะกันทะกุนซือของทีมจัด สิบเอ็ด ตัวจริงรับมือนำโดยปานวีเพชรทอง ภัทราวุฒิน้อยพลทัน และภัสธรสมยศลงสนาม เกมนี้มีประตูออกนำไวตั้งแต่ เก้า นาทีแรกจากจังหวะผิดพลาดของเกมรับ ราชภัฏธนบุรีเสียบอลหน้าบ้านเข้าทางของวรพัฒน์เชียนรำผ่านบอลทะลุช่องให้กับภูริณัฐคุยบุตรได้จัดการยิงด้วยเท้าซ้ายหักข้อเข้าไปให้กับมราชพฤกษ์นำราชภัฏธนบุรี หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากฟรีคิกของมราชพฤกษ์และเป็นภูริณัฐคุยบุตรคนเดิมยืนอยู่ตรงหน้าปากประตูจัดการแตะบอลเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปมราชพฤกษ์ทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากนั้นอีก ห้า นาทีมราชพฤกษ์ขึ้นนำเป็น สามต่อศูนย์ จากจังหวะเปิดลูกเตะมุมก่อนจะเป็นชยพัฒน์ศรีรัตน์กระโดดขึ้นโหม่งโล่งๆคนเดียวบอลมุดเสียบตาข่ายช่วง ห้า นาทีสุดท้ายมราชพฤกษ์มาได้ สาม ประตูรวดจากธนวัฒน์บูรณกิตินาทีที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และชยพัฒน์ศรีรัตน์ในนาทีที่ สี่สิบสาม จบครึ่งแรกมราชพฤกษ์เครื่องร้อนเร็วนำราชภัฏธนบุรีห่างถึง หกต่อศูนย์ ครึ่งหลังกลายเป็นหนังม้วนเดิมเมื่อมราชพฤกษ์ได้ทีบุกทางด้านราชภัฏธนบุรีตั้งแต่ต้นมือกระทั่งนาทีที่ ห้าสิบ ชยพัฒน์ศรีรัตน์จัดการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าขวาบอลลอยเสียบเข้าเสาสองเข้าไปกลายเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้นาทีที่ หกสิบสอง มราชพฤกษ์ได้ประตูที่ แปด จากจังหวะเตะมุมก่อนที่จะเป็นปภาวินชาภูวงศ์วิ่งหนีกองหลังขึ้นมาโหม่งคนเดียวโล่งๆบอลพุ่งเข้าเสาสองเป็นประตูแต่ฝั่งราชภัฏธนบุรีที่โดนถล่มทั้งเกมก็ยังใช้ใจสู้จนความพยายามของพวกเขามาประสบความสำเร็จในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด จากความผิดพลาดของแนวรับของมราชพฤกษ์ที่โหม่งสกัดบอลพลาดเข้าทางภัทราวุฒิน้อยพลทันโหม่งโล่งๆเข้าไปมราชภัฏธนบุรีไล่ตามมา แปดต่อหนึ่ง แต่ก็ไล่ไม่ทันจบเกมเป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ฟอร์มโหดถล่มมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี แปดต่อหนึ่ง เก็บชัยชนะได้ สาม เกมรวด ขณะที่คู่ในช่วงบ่ายสองโมงในกลุ่ม C ครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของจุฬาลงกรณ์ยังคงเน้นแข้งจากเกมนัดที่แล้วแม้ว่าจะไม่มีปราชญ์ปรีชาเพชรทองตัวรุกตัวเก่งแต่ยังคงนำทัพมาโดยพนมพรพวงมาลัยกองหลังกัปตันทีมภูบดีอ้อนชัยภูมิและวัชรพงษ์วันทองสองแนวรุกจากจามจุรียูไนเต็ดลงสนามด้านราชภัฏจันทร์เกษมมีสองแข้งดีกรีไทยลีกสามลงสนามทั้งพิทูลกิ่งแสงอดีตแข้งบางกอก เอฟ ซี และกิตนาสงวนนามอดีตแข้งมหาสารคาม เอส บี ที นำทัพครึ่งแรกแข้งหนุ่มจากสามย่านมีโอกาสส่องประตูอยู่หลายครั้งแต่เกมรับของราชภัฏจันทร์เกษมยังเหนียวแน่นและมีจังหวะได้หวาดเสียวของจันทร์เกษมแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้จบ สี่สิบห้า นาทีแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ต้องอาศัยการแก้เกมในช่วงครึ่งหลังครึ่งหลังจุฬามาได้ประตูออกนำในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากจังหวะเปิดด้วยเท้าขวาของวัชรพงษ์วันทองจากทางด้านข้างกรอบเขตโทษบอลมุดเข้าเสาแรกอย่างเหลือเชื่อจุฬาลงกรณ์นำหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นจุฬามาได้จุดโทษในนาทีที่ หกสิบเก้า จากจังหวะที่จตุรงค์ปูลาตนังแนวรับของราชภัฏจันทร์เกษมสกัดบอลพลาดในกรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นพนมพรพวงมาลัยจัดการยิงบอลด้วยเท้าซ้ายบอลพุ่งเสียบเข้าประตูจุฬาลงกรณ์นำสองต่อศูนย์พอสกอร์นำห่างกลายเป็นเกมนี้เข้าทางจุฬาและพวกเขามาได้ประตูที่สามในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า จากจังหวะเปิดบอลริมเส้นและเป็นสุปกรณ์ลับเสถียรยืนโหม่งโล่งๆคนเดียวบอลพุ่งเข้าเสาแรกเป็นประตูเข้าไปท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสอง จุฬามาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากจังหวะปาดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นกฤตินดำสำราญวิ่งเข้ามาแปด้วยเท้าขวาบอลสวนทางผู้รักษาประตูเข้าไปให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปิดกล่องเอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมไป สี่ต่อศูนย์ ขณะที่คู่เย็นต่อที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเกมในกลุ่ม สี่ เจ้าถิ่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพพบกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลเกมนี้ฝั่งของแข้งเพชรชัยพฤกษ์ของประภาสนาคพงศ์จัดเต็มแข้งลงสนามนำโดยสราวุธนินพันธ์ชลชาติทองจินดาภูทานกิ่งพานชุนตะฮาเซกาวะลงสนามทางฝั่งของมหาวิทยาลัยมหิดลพักกองกลางอย่างยานทัศน์วันทองแต่แข้งรายอื่นยังพร้อมลงสนามนำโดยพงศกรอินเนตรพงษ์ปนดแก้ววิเชียรและศิรภพหงร่อนเปิดเกมมาในครึ่งแรกมกรุงเทพพยายามต่อบอลสร้างเกมแต่เกมรับของมหิดลไม่ปล่อยให้เล่นง่ายๆตามประกบตามบีบเจ้าบ้านไม่ให้ต่อบอลขึ้นหน้าได้แต่มกรุงเทพยังมีโอกาสได้จบบ้างในนาทีที่ สิบสอง จากภูทานกิ่งพานแต่บอลข้ามคานออกไปขณะเดียวกันฝั่งมกรุงเทพพยายามใช้เกมบุกจากฝั่งซ้ายและลูกตั้งเตะเจาะกดดันทางมมหิดลอย่างไม่ลดละแต่ต้องชมแนวรับของทางมมหิดลที่ช่วยกันเล่นได้ดีเลยทำให้ครึ่งแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครึ่งหลังมกรุงเทพพยายามแก้เกมโดยส่งปีกตัวจี๊ดไวเฟรชชี่อย่างประภาวิทย์ต่ออ่อนอดีตแข้งเทพศิรินลงสนามขณะที่ฝั่งมมหิดลยังพยายามเล่นเกมรับอุดต่อเนื่องแต่แล้วในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากฟรีคิกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพรัฐภูมิล้นเหลือ ปั่นบอลจังหวะแรกชนคานก่อนบอลคลุกคลิกในกรอบเขตโทษและเป็นประภาวิทย์รับบอลตวัดจากเพื่อนร่วมทีมซัดจ่อๆไม่เหลือม.กรุงเทพขึ้นนำม.มหิดลหนึ่งต่อศูนย์หลังจากเสียประตูกลายเป็นว่าเกมเข้าทางม.กรุงเทพมากขึ้นเมื่อมีโอกาสกดดันต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้งและมาทำสำเร็จในนาทีที่ แปดสิบแปด จากจังหวะเตะมุมนายทวารของมหาวิทยาลัยมหิดลชกบอลทิ้งไปเข้าทางประภาวิทย์กดด้วยขวาสวนเน้นๆเข้าไปม.กรุงเทพนำม.มหิดลสองต่อศูนย์ช่วงท้ายเกมม.มหิดลพยายามกดดันต่อเนื่องจากลูกตั้งเตะแต่ทำอะไรเพิ่มไม่ได้จบเกมมหาวิทยาลัยกรุงเทพเปิดบ้านชนะมหาวิทยาลัยมหิดลไปสองต่อศูนย์ปิดท้ายอีกคู่ในวันนี้ครับที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเกมในกลุ่ม เอ มหาวิทยาลัยธนบุรีอีกหนึ่งทีมม้ามืดพบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตัวเต็งในรายการนี้เกมนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งม้าศึกฝั่งธนมหาวิทยาลัยธนบุรีจัดชุดเต็มลงสนามไล่ตั้งแต่นายทวารครับใช้ทางด้านนทีธานอันรื่นเริงลงเฝ้าเสาเอาฟิลเกมนี้มีทางด้านสิริมงคลขุนพานเพิงธนกรเที่ยงธรรมและศิรกรพิมพ์เบ้าธรรมลงฟาดแข้งนะครับขณะที่ธรรมศาสตร์ยังคงตัวผู้เล่นหลักจากเกมที่แล้วหลายรายนำโดยทีกวินจันศรีคีรอนอ้อนชัยภูมิกฤษณพลบุญชารีและภัคพลไหมหมาดลงดวลในเกมนี้เกมนี้ทั้งสองทีมเปิดฉากกันอย่างสนุกครับโดยเป็นฝั่งธรรมศาสตร์ที่ทำเกมได้ดีกว่าในหลายจังหวะแต่ฝั่งม.ธนบุรีได้นาทีทานอันรื่นเริงโชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดในเกมนี้กระทั่งนาทีที่ ยี่สิบหก จากลูกเตะมุมของม.ธนบุรีศิรกรเปิดบอลเข้ามาข้างในและเป็นยศินทรสังทองยิงสวนเข้าไปให้ม.ธนบุรีออกนำธรรมศาสตร์หนึ่งต่อศูนย์แต่ฝั่งม้าศึกธนดีใจได้ไม่ถึงนาทีก็ต้องเสียประตูตีเสมอให้กับธรรมศาสตร์จากลูกยิงแถวสองสุดสวยของพงษ์นฤทธิ์อิมกมลที่วิ่งมากดด้วยขวาเต็มๆชนิดที่นาทีทานพุ่งอย่างไรก็ไปไม่ถึงธรรมศาสตร์ตีเสมอม.ธนบุรีในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จากนั้นกลายเป็นฝั่งธรรมศาสตร์ได้โอกาสโหมบุกอย่างต่อเนื่องแต่ฝั่งม.ธนบุรียังป้องกันไว้ได้จบครึ่งแรกธรรมศาสตร์เสมอม.ธนบุรีหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหลังม.ธนบุรีส่งทีเด็ดอย่างสุรัตน์สุริยฉายกองหน้าดาวเด่นของทหารบก เอฟ ซี ในไทยลีกสามลงสนามแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมแลกเข้าใส่โดยเฉพาะฝั่งของม.ธนบุรีที่กล้าเล่นชนิดไม่กลัวศักดิ์ศรีของธรรมศาสตร์ขณะที่ฝั่งธรรมศาสตร์เล่นเกมตามจังหวะของพวกเขาก่อนจะมาได้ประตูแซงนำสองต่อหนึ่งจากจังหวะสวนกลับบอลที่กฤษณพลลากบอลหนีแนวรับก่อนยกให้กับกิติคมชดาธานจ่ายบอลทะลุช่องให้ทางสัตรารัฐลงเมืองยิงจ่อๆเข้าไปไม่เหลือซากในนาทีที่ห้าสิบหกจากนั้นฝั่งของม.ธนบุรีพยายามโยนบอลไปเล่นในพื้นที่สุดท้ายแต่กลายเป็นว่าไปเข้าทางธรรมศาสตร์ได้โอกาสสวนกลับอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถปิดเกมเพิ่มได้จบเกมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พลิกสถานการณ์ชนะทางมหาวิทยาลัยธนบุรีสองต่อหนึ่งสำหรับผลคู่อื่นนะครับราชมงคลรัตนโกสินทร์พ่ายให้กับม.ปทุมธานีหนึ่งต่อหกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเฉือนชนะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหนึ่งต่อศูนย์ม.ธุรกิจบัณฑิตถล่มม.ราชภัฏนครปฐมห้าต่อสองม.ศิลปากรแพ้ม.คริสเตียนหนึ่งต่อสามราชมงคลกรุงเทพแพ้ม.เกษมบัณฑิตหนึ่งต่อสี่ม.เกษตรศาสตร์แพ้กับม.การกีฬาแห่งชาติสองต่อสามพระจอมเกล้าพระนครเหนือแพ้กับม.นอร์ทกรุงเทพยับเยินถึงศูนย์ต่อสิบเอ็ดราชมงคลธัญบุรีพ่ายม.รัตนบัณฑิตหนึ่งต่อสาม